ครับวันนี้เราจะมาต่อข่าว ของกินคนเมืองนะครับมา ได้ไป บทที่สิบเอ็ด บาทที่หนึ่งแล้วนะครับก็คือนี่นะครับแอปปลาลิม หิมไหมเกือบปิกกับปิก ไก่เมือง ห่อนึ่งแก่งตุนนะครับ ครับ บทที่สิบเอ็ดบาทที่สองนี่ก็ ก็คือฉันทลักษณ์บาทก้อมนะครับ บาทก้อมนะครับมาวรรคแรกก็จะ ลงด้วยเสียงตรีนะครับ วรรคที่สองจัตวานะครับวรรคที่สามสามัญวรรคที่สี่สุดท้าย ต้องลงเสียงโทพิเศษนะครับมาเพราะว่ามันการจ้อยมันจะได้เข้าทำนองนะครับ ครับเอามาแต่งเลยนะครับ แกงตูนแล้วนะครับ ชูชีป่าอ่า อ๋อชูชีป่ามัน มันต้องหากำมาใส่แล้วนะชูชี เพราะว่ามันจะต้องเอาลงเสียงตีนะครับมา ชูชีมันก็ สมัยนี้ก็ใช้ตัวชะแล้วนะครับมา เมื่อก่อนนี่ก็คงจะซูซี่นะครับมาตัวสะนะครับซูซี่ เอามันตรงๆหน่อยนะครับ ชูชีชูชี อ่า ชูชีป่า อ่าป่าอ่า ปะเตาะอ่าเตาะมันเสียงตีนะครับ เตาะ เสียงตีก็ใช้ตัวตะนะครับอืมอ่าไม่เกาะ ไม่เกาะอ่าของ ภาษาล้านนาอย่างนี้นะครับมันเหมือนภาษาไทยนะครับมา ชูชีปะเตาะอ่าทีนี้ตูนมันต้องสระอุ่นนะครับอ่า อ่าเคาะเคาะพริก เคาะพริกนะครับพริกอ่า อ่าพริกเขียนได้สองแบบนะครับจะใช้ตัวตัวพระเลยก็ได้นะครับหรือจะใช้ตัวปะละหงอย่างนี้ก็อ่านเต้ากันนะอ่านพริกเหมือนกันนะครับ เคาะพริกเข้าศูนย์นะเข้าศูนย์นะครับมาเอาหาก็ได้นะครับสระอุ่นเนี่ย เข้าศูนย์นะครับอ่า ศูนย์ศูนย์ ในความจริงแล้วมันเป็นตัวนะนะครับสะกดเนี่ยอีนะครับศูนย์นะครับอ่า ตามกฎกติกาแล้วก็บอกว่าอ๋อ ถ้าเป็นตัวนะสะกดอยู่ตรงบนนี่ คือ เขียนเป็นตัวละแตนนะครับอ่าอย่างนี้นะครับอ่า ไม่ใช่ว่าสะกดด้วยตัวตัวละนะครับอ่าอย่าไปเข้าใจผิดนะครับ ทีนี้ก็ ท้าย วรรคที่สามนี่ก็ลงด้วยเสียงสามัญนะครับมาก็ สัมผัสตัวนี้นะครับสระอุ่นเนี่ยนะ สามัญนะครับ แกงเลียง แกงเลียงมั่งมูลนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับมั่งมูลนะครับ ตัวหน้าสะกดนะครับมูลเนี่ยนะครับมา หรือบางครั้งก็ตัวละอย่างนี้นะครับมูลนะครับอย่างนี้นะมูลมูล แต่เปิ้นบอกว่าเมื่อเป็นตัวหน้าอย่างนี้แล้วเปิ้นบอกเฮ้อเอาตัวละแตนนะครับมาเขียนตัวละแตนมาได้นะครับมาเขียนตัวละแตนมาได้นะครับ ความจริงมันเป็นตัวหน้าสะกดนะครับ อ่าทีนี้แล้วก็ บ่จำเป็นจะต้องสัมผัสก็ได้นะในช่วงนี้นะครับมา หรือสัมผัสได้ก็ดีนะครับมา ลงเสียงโทพิเศษนะครับ พัด พัดนอ หน่อไม้ หน่อไม้ไม้เสียงตีแล้วไม้ส้ม ส้มมันเสียงโทพิเศษนะครับ อ่ามาส้มนะครับอ่ามาปริวรรตเป็นภาษาปริวรรตแบบ ที่สองนะครับ ก็คือการยืมเอา อักษรไทยมาปรับเทียบเพื่อเป็นอักษรล้านนานะครับอืมแล้วก็ประกอบคำขึ้นมากับแบบภาษาไทยแล้วก็ผสมผสานกันนะครับแบบล้านนานะครับ ถ้าผสมผสานนี่มันก็ อย่าง อ่าอย่างโต๊ะนี่มันก็เขียนไม่ได้แล้วนะครับมันก็เขียนเป็นโต๊ะไปอย่างนี้ไปเลยนะครับมาเอาชูชี อ๋อเป็นสีอันนี้แล้ว ชูชีอ่าชูชีอันนี้มัน ภาษาใหม่นะครับอ่าก็ มันบเดียวเปิ้นเปิ้นบ่เปิ้นบ่ชอบห้องซูซี่แล้วนะครับอ่าชูชีป่า ตัวเอามาตามเทียบนะครับตัวปอปาเทียบตัวปะนะครับอ่า ตัวชอชิงเนี่ยมาเทียบตัว ตัวชะนะครับอ่า อ่าอย่างนี้นะครับ ตัวลอลิงเทียบตัวละอย่างนี้นะครับมา อ่าทีนี้ตัวนี้นะครับมันสระอ้อก็เขียนแบบภาษาไทยนะครับเตาะนะครับ เตาะ อ่าอันนี้เตาะครับมาเตาะเขียนแบบสระอ้อภาษาไทยนะครับมา เคาะนะครับมาเขียนสระอ้อแบบภาษาไทยนะเคาะเคาะพริกนะครับ เข้าอ่า เข้านี่ ถ้าเป็นแบบหนึ่งมันก็จะต้องเอามาหมดอย่างนี้นะครับแบบหนึ่งนะครับเข้านะเอามาทุกเครื่องหมายนะครับ ทีนี้มันอันนี้มันเป็นแบบสองเขาก็เอาแค่ตรงนี้ครับเข้านะครับมาเข้าศูนย์นะครับ อ่าอย่างนี้มันก็ไม่จำเป็นจะต้องเอาตัวละเข้าอย่างนี้เขียนนี่แหละครับศูนย์นะฮะอ่าความจริง มันกลับไปเป็นตัวหน้านะครับมาตัวหน้าอ่าตัวหน้าก็เอาตัวนอหนูเนี่ยเข้าศูนย์นะครับมาแกง เลี้ยงนะครับ มั่งมูล อ่าอันมูลก็เหมือนกันนะครับอ่าก็เอาตัว เอาตัวหน้าเนี่ยนะครับมา เอาตัวนอหนูเนี่ยนะครับ พัด พัดนอ อืมอย่างนี้ก็ อ่าไม้ก่อนี่ก็ไม่ได้เอามาแล้วครับมาไม้ไอ้ไอ้เนี่ยไม้กังไม้ก่อนี่นะอ่าอย่างนี้นะฮะ นี่ก็ฮิตเนี่ยอ่าไม่ได้เอามาแล้วครับปริวัติไปแต่ถ้าแบบหนึ่งเปิ้นเปิ้นเอามาหมดนะครับมา เปิ้นเปิ้นเอามาทุกเครื่องหมายเลยนะครับ ไม้ ส้มนะครับมาส้มอ่าแค่นี้นะครับอันนี้คือประการปริวัติแบบที่สองนะครับ อันที่นี้มาถึงการปริวัติ แบบที่สามนะครับ อ่ามันไม่ใช่เหมือนแบบที่สองนะครับอ่าก็เปิ้นถึงแยกออกมาเป็นแบบที่สามนะครับ แบบที่สามหลักการก็คือการเอาภาษาไทยนะครับมาเขียนตามสำเนียงคำอู้ของภาษาล้านนาตางบนพุ่นนะครับอ่าไม่จำเป็นจะต้องดู แบบที่สองนี่นะครับ อ่าชูชีป่าอ่าชู ชู อ่าชูก็เขียนไปนะครับเอาภาษาไทยเขียนนะครับ บ่ต้องไปมองภาษาล้านนาตางบนฟังเอาหูฟังเฉยๆนะครับตาไม่ต้องไปดูนะครับเอาหูฟังนะ อ่าชูชีนะชูชี อันนี้ก็ชูชีแล้วป่านะครับได้ยินเสียงป่าแล้วมัน มันไม่ต้องบลั่นลิ้นอ่ะมันต้องเอาลอลิงมานะครับมาป่านะครับป่าได้ยินเสียงป่าอันนี้มันปลานะครับมาป่าก็ใส่ไม้จัตวานะครับมา เพราะว่าไอ้ตัวปอปลานี่เป็นอักษรกลางในภาษาไทยนะครับ ผ่านได้คู่เสียงนะครับกจดตดตบปอนะครับอ่ามีอยู่เก้าตัวนะครับอ่า เตาะนะครับได้ยินเสียงเตาะแล้วนะครับอ่ามันต้องใช้ตัวเต่าเขียนนะครับอ่า อันนี้มันเตาะอ่าเตาะนะครับอ่าถ้าถ้าอ่านแบบภาษามันเตาะนะครับเตาะอ่าเตาะเสียงตีนะครับเสียงตีใส่ไม่ตีนะครับเตาะอ่า เคาะนะครับอ่าเคาะ เคาะอันนี้มันภาษาไทยมันอ่านว่าเคาะนะครับ เคาะใส่ไม้จัตวา ชูชีปะเตาะเคาะพริกนะครับพริกอ่าได้ยินเสียงพริกแล้วก็เอาแค่พอพานมาไม่ต้องเอารอเรือมาแล้วครับมา พริกนะครับมาเคาะพริกเข้าศูนย์อ่าทีนี้ตัวเจ้าปัญหามาแล้วนะครับมาเข้านะครับ ในภาษาล้านนานั่นตัวขะโดนไม้ขอจ้างไว้เข้า อ่าเสียงโทพิเศษนะครับอืม อันแบบสองนี่ยืมเอา อักษรไทยก็คือตัวคะเนี่ยมาเป็น ตัวขอไข่มาเป็นตัวคะนะครับมา หน้าตาบได้มันเป็นภาษาไทยนะครับแต่ไส้ในต้องเข้าใจว่าเป็นภาษาล้านนานะครับต้องมองให้ออกว่าเป็นภาษาล้านนานะครับอ่านว่าเป็นภาษาล้านนาก็อ่านเป็น ใจระบบภาษาล้านนาอ่านทุกประการนะครับชี้อ่า ก็อ่านว่าเข้าตัวกันบนนะครับเสียงโทพิเศษเหมือนกันนะครับแต่อันลุ่มนี่นะครับ อันลุ่มนี่เอาภาษาไทยมาเขียนนะครับมาสะกดแบบภาษาไทยอ่านแบบภาษาไทยนะครับอ่าไม่ใช่ไปอ่านแบบภาษาล้านนานะอ่านว่าเข้านะครับ อ่านว่าเข้าเสียงโทปกติอ่าเห็นไหม ภาษาไทยต้องอ่านแบบอ่านนะครับเขาอย่าไปเปิบ เข้าโดยบนบนบนมันมาใจนะครับเพราะว่าจุดประสงค์มุ่งหมายการเขียนปริวรรตแบบที่สามนี่แล้วนะครับมา ก็อยากจะให้คนไทยนะครับฝรั่งมังค่าหรือคนเมืองที่หูภาษาล้านนาอ่านนะครับอ่านแล้วให้ได้สำเนียงล้านนาตำบลพุ่นนะครับอ่าอ่านให้ได้มันเป๊ะเป๊ะเลยนะครับอ่า อย่างน้อยๆถ้ามันได้ก็เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์อย่างนี้นะครับอ่า ทีนี้มันภาษาไทยเพิ่นบ่มีอ่าวรรณยุกต์ โทพิเศษนะครับผมไม่ได้แปลงไว้ให้นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเราต้องดัดแปลงกันแล้วนะครับอ่า ในส่วนตัวของผมนะครับผมเอาจุดประดับไว้อีนะครับ อ่า เมื่อมีจุด ประกอบก็ไม่โทเนี่ยต้องอ่านให้ออกอ่านออกเสียงโทพิเศษเข้า อ่าโดยพวกเนี่ยบังคับนะครับบังคับให้คนไทยฝรั่งมาฆ่าคนเมืองที่หมู่ภาษาล้านนาอ่านนะครับอ่านว่าเข้าโดยบนบนนะครับไม่ใช่อ่านว่าเข้านะครับ อ่าผมไปอ่านคนอื่นนะครับป้นใจตัวเอียงนะครับอ่าโอเคครับผมก็ไม่ได้ว่านะครับอ่าใจได้นะครับก็สุดแล้วแต่ใครจะเขียนนะครับอ่า มันเป็นสิทธิ์ที่ใครจะเขียนจะเป็นตัวเอียงตัวนาตัวขีดเส้นใต้ก็ก็สุดแล้วแต่ความถนัดของใครมันนะครับ แต่ก็ยังว่านะครับของ คอมเมนต์ไว้ทางลุ่มหน่อยนะครับอ่าว่าอ๋อกำลักษณะอย่างนี้ของอ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับอ่าอย่างนี้นะครับ แล้วกำอื่นๆเนี่ยผมต้องมายุ่งเปิ้นนะครับอ่า สะกดได้อย่างไรเขียนไปตามนั้นนะครับอ่ามันก็จะได้ทุกเสียงในภาษาล้านนานี่นะครับเขียนได้ทุกเสียงเลยนะครับ ก็คือคนไทยฝรั่งมะค่าคนเมืองนะครับอ่าอ่าน ที่หมู่ภาษาล้านนาอ่านนะครับอ่านอ่านแล้วก็จะได้สำเนียงล้านนาที่ ใกล้เคียงที่สุดนะครับ ศูนย์นะครับ อันนี้ศูนย์ยังอ่าศูนย์แล้วแกง อันนี้มันแกงนะครับ ภาษาไทยอ่านว่าแกงนะครับ แกงก็ใส่ไม้จัตวานะครับแกงเลี้ยงเลี้ยง มั่ง มั่งมูล มูล อ่ามั่งมูลนี่ อ่า ในภาษาไทยก็อาจจะใจตัวอีก็ยังได้นะครับตัวลอลิงมั่งมูลมั่งมูลนะฮะมั่งมูลนะฮะ ก็สุดแล้วแต่นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ไปดูอันอื่นแล้วเราอันนี้ฟังเขียนด้วยการฟังเสียงนะครับถ้าเป็นภาษาไทยเปิ้นเขียนอย่างไรก็เขียนไปตามนั้นนะครับ พัดนะครับพัด อันนี้มันผัดนะครับภาษาไทยเปิ้นอ่านว่าผัด ก็ใส่ไม้จัตวาบนนะพัด นออ่านอมันตรงกันก็ตรงไปไม้ก็ตรงนะเสียงตีมันมีปัญหานะครับ ส้มมาเสียงโทพิเศษมาแล้วครับส้มเห็นไหมครับ ก็เหมือนเข้าเนี่ยเหมือนกันนะฮะตัวสะโดนไม้ขอจ้างส้มนะครับมาตัวยืม แบบที่สองนี่ยืมตัวสอเสือมาเป็นตัวสะนะครับ โดนไม้ขอจ้างไปส้มเหมือนกันนะส้มมาส้มมาอันนี้เราครับ อันนี้เขียนแบบไทยนะครับสะกดแบบไทยอ่านแบบไทยนะครับอ่าแบบภาษาไทย อ่าส้มมาไม้ส้ม ส้มมันเสียง โทปกตินะครับอ่าเพราะฉะนั้นก็ต้อง ดัดแปลงนะครับ ในส่วนตัวผมก็จุดประดับไว้อ่าอ่านมือไม่จุด อ่าประดับ ไม่โทแล้วก็อ่านส้ม เป็นเสียงโทพิเศษไปทางบนพุ่นนะครับอ่าทีนี้มันก็ ถึงวิธีการอ่านแล้วนะครับอ่าทีนี้อ่ามาดู อ่านแบบนี้นะครับอ่า เห็นไหมครับ ถ้ามันมีโดดๆอย่างนี้นะครับอ่าก็เขียนประกอบไว้ไว้ตัวว่าเป็นภาษาปริวรรตแบบที่สามนะครับมาแบบนี้นะครับ ก็ถ้าเป็นคนไทยมาฝรั่งมังค่าหรือ คนเมืองที่หมูภาษาล้านนาฮะ เข้ามาอ่านแล้วก็ต้องใจ อ่าหลักการของภาษาไทยอ่านนะครับอ่าทุกประการนะครับ ก็มีข้อยกเว้นอยู่ตรงที่คำว่ามีจุดเนี่ยนะครับต้องอ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับอ่า แต่อย.ก็ต้องอ่านออกเป็นเสียงยอยักษ์ไทยนะครับ ถ้าเป็นยอยักษ์โดดๆก็ออกเป็นยอนะครับอ่า เป็นยอยักษ์ล้านนาอย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นยอหญิงอย่างเงี้ยก็อ่านเป็น ออกเสียงยอยักษ์ไทยเหมือนกันนะอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ อ่าทั้งหมดแล้วก็จะ ไขอ่านก็จ้างนะครับก็จะต้องฮือว่าออกเป็นสำเนียงล้านนานะครับอย่างเช่นนะครับเอาอ่านเลย สมมุติว่าผมเป็นฝรั่งมาเนาะครับ ชูชี ป๋า เตาะ เห็นไหม อ่านแบบภาษาภาษาไทยแล้วนะเคาะนะครับอันนี้อ่านเคาะนะพริก เข้า จุดมีเสียงโทพิเศษเห็นไหมฮะ ต้องอ่านเสียงโทพิเศษนะเข้าศูนย์ อันนี้ศูนย์แกง เลียง มั่งมูล พัดหน่อไม้ส้มเห็นไหมครับผิดเพี้ยนตรงไหนครับอ่าบ่ บ่มีผิดเพี้ยนเลยนะครับอ่าถ้าอ่านตามกฎเกณฑ์นี้นะครับอ่าอันนี้นี่เรามาดูภาษาปริวรรตแบบที่สองของเรา อ่าแบบที่สองนี้นะครับมา จุดประสงค์ที่เปิ้นเขียนมาแล้วเนี่ยเปิ้นเปิ้นไม่ใช่ว่าเอาให้คนทั่วไปอ่านนะครับอ่า เปิ้นเอาไว้เอ่อไว้เปรียบเทียบว่าเวลา ภาษามันมีภาษาล้านนาทางบนเปิ้นเปิ้นจะเขียนกลับไปเป็นภาษาล้านนาได้นะครับอ่า เปิ้นมีไว้ให้สำหรับคนที่ฮู้ภาษาล้านนาอ่านนะครับอ่า ไม่ใช่ว่าคนทั่วไปจะอ่านได้นะครับอ่าคนทั่วไปเนี่ยอ่านแล้วก็ผิดเพี้ยนสำเนียงแน่ๆเลยนะครับอ่า อ่าลองดูนะครับ ถ้าสมมติว่าคนทั่วไปหูเรื่องหูราวเข้ามาอ่านเลยครับมันมีว่าหูเป็นภาษาปริวรรตไปอย่างสักอย่างอ่ะ ชูชีปลาเทาะ เคาะ พริก เข้าศูนย์ แกงเลียงมั่งมูล ผัดหน่อไม้ส้ม เป็นไงครับ สำเนียงไปทางไหนครับมาถ้าจะถ้าจะเบลเบลไปทางเกือบเกือบสุพรรณบนนะครับ มันมาได้เรื่องแล้วครับมาเพราะนั้น อย่าไปอ่านนะครับคนที่บ่หูเรื่องภาษาล้านนาห้ามอ่านไอ้ภาษาบริวารแบบที่สองนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าคนที่หูภาษาล้านนาเข้ามาอ่านอ๋อเปิ้นหูนะเปิ้นหูว่าอ๋อไส้ในนี่มันคืออักษรล้านนานะครับ อ่าเปิ้นก็อย่าอ่าน ชูชีป่าเตาะ เคาะพริกเข้าศูนย์ แกงเลียงมั่งมูลพัดหน่อไม้ส้มเห็นไหมครับ มันพิษกันเลยนะครับอ่าพิษกันเลยนะครับอ่าทีนี้เรามาอู้ถึง ต้นฉบับภาษาล้านนาแล้วครับอ๋ออันนี้มัน มันแน่นอนเลยเพราะว่ามันจะต้อง เป๊ะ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 ตามหลักภาษาล้านนาเลยนะครับการอ่านนะครับการเขียนกับมันก็เหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าจะเขียนไล่ไล่หลายแบบเรืออย่างกระจ้างนะครับ หลายวิธีหลายแบบเนี่ยมันก็อ่านแบบภาษาล้านนานะครับอ่าเห็นไหมครับ ชูชีป่าเตาะ เคาะพริกเข้าศูนย์แกงเลียงมั่งมูลพัดหน่อไม้ส้ม มัน มันดิ้นบ่ออกอะครับ มันดิ้นบ่ออกนะครับอ่า มันต้องเป็นอย่างนี้นะครับอ่าสามแบบนี้ อ่า จะต้องอ่านได้เหมือนกันนะครับเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับบ่มีผิดเพี้ยนนะครับอ่าเพราะนั้น นะ เพราะนั้นก็ต้อง ต้องหูไว้ตัวว่าอ่าแบบ ทั้งสามแบบเนี่ยมันต้องอ่านเหมือนกันนะอ่า แล้วก็บอกว่าอ่า เอ๊ะอย่างนั้นมาเขียนไอ้ไอ้นี่ไว้นี่อย่างเนี่ยยังมาเขียนแค่ไอ้ภาษาล้านนาอย่างเดียวหรอครับอืมมันมันมาได้นะครับมาเพราะว่า ในยุคนี้คนหูภาษาล้านนายังมีน้อยอยู่นะครับ หมื่นคนนี่มันจะมีสักคนครับคนภาคเหนือเนี่ยเรามาโอ้ถึงว่าคนที่ทั่วไปนะครับอ่า เพราะนั้นจะต้องสืบสานกันไว้นะครับ เพราะนั้นเราอยากเราเขียนอี้มีแหวงหูเราต้องเผยแพร่ไปในรูปภาษาปริวรรตแบบที่สองแบบที่สามเนี่ยนะครับ อ่าวันพรุ่งนี้เราจะมาต่อแถมบาทหนึ่งนะครับ